ครับ
ของกิน
วอสิบห้าหกสามศูนย์วอสี่
โต้นี่ถอยออกกันได้ก่อน
มันอยู่ที่อ่ะนี่เนี่ยนี่กัน เดี๋ยวก็เลือกคนที่บอดยกเก้ามาก่อนนะครับ คิดนี่แหละสองทางมันก็หมด นี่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 ทางงานกลางนะเออนะเอา มันยึดที่ที่สู้มันนะ ไว้ตรงไหน ขออนุญาตนะครับ ไหนไหนปืนอยู่ไหน วางไหนเอา ที่ที่นะหันนะหันนะพี่หันนะเออนะที่ปืนนะ เอาเอาที่ก็เอายาอยู่ห้องมาไปยาแกงแกง
เดินลงมา
ฮะได้ใส่มาเหรอ
เดินลงมา
เออมาเอามาก็ได้ เอาที่ปืนมาเลยไป
มีอะไรอยากจะบอกกับสังคมไหมครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
นะนะให้ได้ นั่งลงก็ได้นั่งลงก็ได้นั่งลง จี้จี้ นี่ร้อย
ก่อนเกิดเหตุที่เราเสพยาไปกี่เม็ดครับ มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ อีแล้วธีรพงษ์เนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างฮะ
โอ้ก็คือก็จีดีมันถึงกินมามันก็โซวกเนาะ
กินเหล้าใช่ไหมครับ
กินเหล้ากินอย่างหมอแม่ถึง
อืม
ถึงโอ้นั่นก็
ยาก็เสพแล้วเพราะเขายอมรับสารภาพว่าเสพยาแล้ว
แม่ก็มาใกล้จะได้
ปกติเขาทำงานอะไรฮะ
รับจ้างทำเด็กก็รับจ้างทำเด็กบ่ไปไหน
ก็รับจ้างธรรมดา
เจ้า
แต่ส่วนมากจะอยู่บ้านหรือว่าไง อืมเห็นว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวตลอดกับยายกับแม่
เจ้า
พฤติกรรมก้าวร้าวนี่คือเขาเคยขู่ฆ่าขู่ทำร้ายตลอดเลย
โอ้ค่า
อืมขู่ฆ่าใครมั้งครับ
โอ้ค่าแม่แหมโอ้ค่าแม่มันแหม
อืมแล้วตอนนี้แม่มายังฮะ
พอแม่มันมาเสีย
อืมก็อยู่กรุงเทพ
เจ้ากำลังมาบ่ถึงเสียไอ้กันน่ะ
อืม
แม่มันอยู่บ่ได้
ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนี หนีไปอยู่กรุงเทพเลย
กรุงเทพ
อืมเขามีพี่น้องกี่คนฮะ
แค่นั้นนี่ เนี่ยนั่น
กี่คนนะฮะ
คนเดียวมันนั่น
มีคนเดียวเนาะ
เจ้าแม่มันมีคนเดียวละลูกมันน่ะ
อืมครับ